โอ้ได้ UMP จะยิงไงให้ตายถามจริง ไอเนี้ยตายคนดู
ระยะใกล้อะแรงอยู่
กระโดดข้างหลังว่ะ ตลาดนะน่าจริง
เกือบตายทุกคน
นี่มันต้องเล่น M60 เลเวล3ของเด็ดของเด็ด แป๊บนึง เปิดตัดคีโอเค
ดาว
โอเค
บอกหุยเก็บ3อะครับน้องๆ
ข้างหลังเลย โหโจ๊กหมูยิงเจ็บไปหมดแล้วจริงคอนโด โอ
ใจเย็นใจ้
เกินโอ้โห เวลาไปเล่นอีกเยอะจริง
มีส่วนเลย
แต่เวลาอยากเล่นนะโอ้โหก็จะหาเจอ
ให้ ติด น้ำหมูเยี่ยมไปเลย
ไปข้างหน้ามีตัวพี่ดี พี่ดีม
ไหนวะ เห็นละ รีบเปิดทำไม
เฮ้ยถ้าเปิดโคโน่ไม่ทันนี่ตายแล้วนะจริง
ตายตายตาย
<laughs>
ถึงเปิดทันก็ตายอยู่ดี
ไม่ว่าดีนะ
เกิดทันก็ตายอยู่ดี
เฮ้ยซองชาร์จสวยเลย
อยากได้ปะ
หาสิครับ <laughs> มีส่วนเลย
ของดีไม่มีให้ใช่ปะ
ใช่ใช่
ต้องหาเอาเองให้ไหนโจ๊กโจ๊กยิง
โอ
มีซอง
เงียบอีกแล้ว
้
เก่านะ
มันเจ็บมากเลยจริงนะยิงเข้าหัวไปแล้วก็ยิง
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเฮ้ยเดี๋ยวผมลาดเอง
ไปแล้วมันไปแล้ว
ยิงยาวเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ยิงยาวเลยจังหวะนะจริง
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยเลยโจ๊กหมูปล่อยเลย
เฮ้ยมันใส่กันเหรอวะเฮ้ยมันใส่กันเฮ้ยมันจะไปชูเพื่อนตัวนึงอ่ะ
ไหนไหนไหนผมมาละ
จะตายตัวเปิดจุดอาจจะตาย จะดาวอยู่นี่ พี่ดิ
โจ๊ก วะ
ผมโดนเบียดมันยิงเดียบบักว่ะ
โจ๊ก มันอยู่ไหน
มันยิงอยู่เหลี่ยมบักอ่ะ
มันชุบแล้วนะ มันคนละตี้ได้นั่นน่ะ
ที่เดียวกันมันไม่ยิงกันเมื่อกี้นะมันปล่อยให้กันไปชุบ
เหรอ
ใช่ใช่
แม่งเอ้ย skill แม่งติดกำแพงแล้วแม่งไม่เจาะไอ้วอลให้เลย
มันอยู่ไหนบ้างอะดิบุ
นะตู้ชุบวิ่งแล้วนะ สวยดาว
บนเขาบนเขาบนเขา
บนเขาก็ดาวเหลือตัวเดียว
เฮ้ยขอบคุณ75ดาวมากนะครับน้องชาย
ชิว
แลกก่อน
ชิล ขนาดยังไม่เวล 3นะเนี่ย
มาแล้วจ้า
อะไรวะมันยิงผมแล้วก็หนีวะเฮ้ยอยู่เนินเหรอ
อืม
เฮ้ยบนเขามาเฮ้ยเอ้าเห็นบ้านรถมีคนเอ้า
อ้าว
เจอบนเขายิงดิบูโอ้
ไม่ทัน
เขามาจากไหนวะหน้า
เรียบร้อย ยังไม่ได้ยิงเลยปืนโอ้โหแม่งเดียวบนเขายิงฟรีเลย
ผมบนเขาตีหนึ่งเลยบ้าเอ้ย
เออจกหมูมันเขา ไม่จกหมูมันเดินแยกคนดู เอ้ยมาตุยหลังสักทีดิทีม
ตีหนึ่งเลย ตัวอะไรล่ะสี่ตัวเลยอ่ะไปแล้วไปอยู่แล้ว
กดไลท์วอลไม่โดน ปรับใหม่ละ
โอ้ย กูโดนทิ้งเฉยเลย นี่ไงเรียบร้อย
อ่า
แรง
แม่งดาวสองแล้ว
เรียบร้อย
จะไม่
เอ้ยหน้าผมเลยว่ะ
โดนตี้ใหม่ยิงเหรอพี่ตี้ใหม่เข้าอ่ะ
ที่ใหม่อยู่ไหน
ดาว
ไม่มีปืนอะไรเลยอะ
M60 Hardy นี่หว่า
ใช่ลองนั่งยิงดูดิ หนึ่งโกง
เฮ้ยมันหดสลิกไปพี่ดิ
เอ้ อ่าฮ่าฮ่า กูน่าบักโอ้โห
ถ้าไม่มีรถนี่คือตาย
หมดอะ
ยังไงก็ตาย้
โอ กระสุนปืนไม่มีแล้วอ่ะ ไม่อยากเจาะ
โอ้แต่มันวิ่งตามวงไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ เนี่ยถ้าตรงนี้ไม่มีรถคือยังไงเกมใหม่รอเลยนะฮะ
เดี๋ยว <laughs> โอ้โหโจ๊กโดนอีก เล่นยากจัดอะ
โอ้โห
โอ้ยรถไม่มีว่ะ
เรียบร้อยจีจี
GG ครับทำอะไรไม่ได้แล้วครับ
ในมือต้องโหนสลิงอ่ะมีทางเดียว
ไม่ทันละ
โหนก็ไม่น่ารอด
ไม่น่าทันอ่ะ
หอนก็ไม่ทัน
หมดแล้วเหรอ
รถตรงนี้ถ้ามีแม่งก็ไหว เหลือ5กล่องสุดท้ายเนี่ย
ไปเก็บศพโจ๊กหมูต่อดิ
ไม่มีล่ะ
ใช่เหรอ
ผม มีอยู่กล่องเดียวเมื่อกี้น่ะแล้วผมก็ไม่มีไอวอลแล้วด้วย
ทันอยู่มั้งเนี่ยวิ่งกลางสะพานไปเลย มียาข้างหน้า พันอีกสักสองสามกล่องไปเลย
ไม่ทันแล้ว 13 12 13แล้วใช่
วงต่อไปแม่งก็บีบแล้ว
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยใครบอกไม่ทัน
เฮ้ย รถจิ๊บว่ะเหลือกี่กล่อง
สอง
ได้อยู่ ไปพัน <laughs> ฮ่า กี่กล่องวะ
กล่องเดียว
โอ้โหคุ้มปะเนี่ย
เอามาทำมะเขืออะไร
ผมมาเนี่ย
<laughs>
ได้โยได้โย
ไม่ได้อยู่โอ้โห
เลือดเต็มพอดี
โคตรดี
ลงเฟซมาต๊อกตอก
เฮ้ย
ชุบได้เลยนะเนี่ยมีส่วน
55 ใช่ครับ
มันจะไปชุบเหมือนกันวะดิม
ไปชุบถ้าเห็นคือตกรถถ้าเห็นคือ
ไม่มีอะไรจะเตี่ยละ
เอาเฮียมันเอ๋ออะไรวะน่ะ
ตกรถ เอาเอออะไรวะเนี่ย
เอ้า
เอา
เดี๋ยว
มันทำอะไรวะน่ะ
ขอชุบก่อนน้องอย่าเพิ่งยิง
เอาสวยเฮ้ยยูรอดเฉย
มาแล้วสาย เฮ้ย
ดิบูยิงมันดิเพื่อนผมลงไปเก็บศพมัน
ดาว
เฮ้ยลุง โจ๊กโจ๊ก
แม่งเอ้ยโดนลัด
ไป กี่ตัว
ไว้ผมดีดออกมาแล้ว ผมจะมาลงบ้านสามห้ลัง
โอ ดีบูแม่งอย่างเยอะ
ไหวไหวไหวฮะดิ
ผมมาแล้ว
แม่งเอ้ยยิงไม่มีเสียงเลยปืนห่าอะไรวะเนี่ย
พี่ดี้หน้าเราเต็มเลย
เนี่ยยิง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 ฮะดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอปืนก่อนขอปืนก่อน
เอาพี่ดี้
โดน190โดน 190 สวย
ดาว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 
พี่ดี้ตีใหม่มาพี่ดี้
เฮ้ยจะดาวโคตรเจ็บโคตรเจ็บ ดาวดาวตัวเดียวตัวเดียวโคตรเจ็บตัวเนี้ย
ดาว
เข้าไป บอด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 
มาดิ ฮ่าฮ่าฮ่า
ไง
สุดท้ายแล้วก็ชนะตีนี้
ต้องให้เครดิตดรีมบูแล้วป่ะจริง
ใช่เกมนี้ดิมบูแบก
เออ
เออบูแบกครับเกม
<laughs>
แค่นั้นแหละจบ
นี้ครับทุกคน
ดีแล้วไม่มีรถจิ๊บอ่ะ
อืม
<laughs>
ไม่มีรถจี๊ปตายโหงตายห่าไปแล้ว ดาวปะ
ยัง ดาวดาวหินดาว ไม่มีให้วอลเล่นวะ มีอีกปะ
แตกหมดแล้ว โคตรเกรียนนะครับปืน
ไม่มีไอบอลเล่นเหมือนกันอะ <coughs>
เกรียนกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
มีวอลโจ๊กเยอะ เอาเลยเก็บเลย
ไม่เป็นไร
เกรียนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับคนดูปืนอ่ะ มีส่วนเลยนะครับผม
มีส่วนเลยบนเขาวะเนี่ย
อืม
ไอ้บนเขาบนเขา
ไหวไหว
ระวังหัวแตกนะเว้ย
เฮ้ยเฮียสองตัวเลยพี่หน้าผม
ทำไมมันลงมาอย่างนี้วะน่ะ
นั่นเด
คิดคู่แล้วว่ะ เดี๋ยวพี่กำระเบิดแบบ
เฮ้ย ผมรูดดาวไปหนึ่งแล้วพี่ ไปสู้กันอยู่
ขันมาขันมา
มันชิปปูมันชิปปูโอ้ย
เฮ้ยขันมาน้อง
ไม่ทันว่ะมันเอาก่อนเลย
โคตรเกรียน
เจาะทำไมวะผมเพิ่งตั้งเองใจเย็นดีมันไปฝั่งนู้นแล้วเพื่อน เฮ้ยหน้าผมดิบู
เอา ไหวไหวชิว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดอะไรว่าไม่ติด
เฮ้ยเอาวิกเตอร์
ปัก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  ตัวเดียว
แม่งอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
เรียบร้อยครับ
ทีมบูแบกหลังอ่ะ
เร็วจนไม่มีเสียงนะครับทุกคนโคตรโกงนะ
เฮีย ผมนี่เป็นแจ้งเตือนให้เหรอ
โกงเกินบางทีอ่ะสภาพ
ฝั่งนู้น
โอ้เกมนี้เขาแบกจริง
ของจริงแค่นั้นแหละ
เราเล่น M60 กัน3คนน่ะแล้วแบบเจาะตัวเดียวเลยเงี้ย
เออ โคตรโกงครับบอกเลย
ตาย
เอาปืนขอดได้ไหมเอาขอดได้ไหม
คอนมันเจาะไกลไม่ได้ดิ M60 แบบมัน100%เลยมันตรงแบบจริงเลย
อื ม
ไปน้องลุย ถ้ารอนกมามันจะยิงแรงไหม
เอานกมา